สวัสดีค่ะ ได้เวลาของคนรักสุขภาพกันอีกแล้วนะคะ รายการถือว่าหมอขอในวันนี้ พร้อมที่จะเสิร์ฟเรื่องราวสาระสุขภาพดีๆ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณหมอศักรินทร์ จิรพงศธรจะมาสอนถึงวิธีการสังเกตและ checklist ด้วยตัวเองสำหรับคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคตับจากการดื่มสุราไปฟังเทคนิคจากคุณหมอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ในผู้ป่วยที่เป็นโรคตับจากการดื่มสุราเนี่ยนะครับจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่จะรักษานะครับอันดับแรกเลยที่สำคัญคือต้องเตรียมใจนะครับเพราะว่าคนที่เป็นโรคตับจากการดื่มสุราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่สาเหตุของตับที่อักเสบหรือว่าเกิดตับแข็งเกิดขึ้นแล้วนะครับก็สัมพันธ์กับปริมาณสุราที่ดื่มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องเตรียมใจว่าท่านจะต้องเลิกดื่มไปตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าการดื่มสุราเนี่ยนะครับมันยิ่งทำให้เกิดอันตรายต่อตับซึ่งหากท่านยังดื่มต่อไปเนาะแม้ว่าคุณหมอจะทำการรักษาแล้วเนี่ยนะครับการอักเสบก็ยังอยู่แล้วก็ความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากตับแข็งแล้วก็มะเร็งตับก็ยังคงอยู่นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีข้อมูลบอกว่าการหยุดดื่มสุราเนี่ยอาจจะทำให้สภาพของตับที่ถดถอยลงเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าท่านเป็นตับแข็งแล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านดื่มต่อไปเนี่ยก็อาจจะเกิดตับวายเกิดขึ้นในไม่ช้าแต่ว่าถ้าท่านหยุดดื่มเนี่ยนะครับสภาพตับก็อาจจะดีขึ้นทำให้ตับอาจจะกลับมาทำงานได้ใกล้เคียงกับปกติหรือว่ากลับมาเป็นปกติได้มากยิ่งขึ้นนะครับการปรับพฤติกรรมแล้วแต่หากอาการยังไม่ดีขึ้นจะต้องทำอย่างไรนะครับก็ง่ายๆเลยครับก็ควรจะต้องมาพบแพทย์เนาะเพราะว่าหากท่านหยุดดื่มสุราแล้วแต่ยังพบการอักเสบอยู่อันนี้เราอาจจะต้องมาดูแล้วว่าท่านอาจจะมีโรคอื่นๆซ่อนอยู่หรือเปล่าเช่นอาจจะมีไวรัสอักเสบซ่อนอยู่หรือว่ามีโรคอ้วนซ่อนอยู่ด้วยซึ่งการลดน้ำหนักก็อาจจะทำให้การอักเสบเนี่ยดีขึ้นด้วยจากโรคตับคั่งไขมันนอกจากนี้แล้วเนี่ยการหยุดดื่มสุราเนี่ยนะครับบางครั้งหากทำไม่ได้หรือทำได้ยากนะครับก็อาจจะต้องส่งปรึกษาคุณหมอที่เขามีความชำนาญเชี่ยวชาญในการยุติการดื่มหรือว่าเอาไปทำการคล้ายๆกับบำบัดของทางจิตเวชนะครับทางจิตแพทย์ก็อาจจะมีบทบาทที่สำคัญในการช่วยคนไข้นะครับให้สามารถที่จะหยุดดื่มสุราได้อย่าง 100% นะครับเพราะฉะนั้นการหยุดดื่มสุราเป็นการรักษาหลักและเป็นหัวใจที่สำคัญในการที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคตับจากการดื่มสุรานะครับถือว่าหมอขอนะครับต้องหยุดดื่มครับ
ทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคตับจากคุณหมอศักรินทร์กันไปแล้วนะคะ หากใครต้องการฟังย้อนหลังเกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับ ตับข้างในไขมัน โรคตับจากการดื่มสุรา ก็หาดูได้ที่ช่อง YouTube Channel ของ MEGA We Care กันนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวสุขภาพสาระดีๆ อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบคลิปวิดีโอหรือว่าพอดแคสต์ให้ทุกคนได้เลือกชมกันตามอัธยาศัย ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุขภาพดีๆ ถือว่าคุณหมอขอมาค่ะ สวัสดีค่ะ
MEGA We care.